สวัสดีครับผมอยู่กับผม Ninety Bomber คลิปนี้นะครับผมก็จะเป็นคลิปรถตามสั่งอีกแล้ว ซึ่งมันก็คือรถถัง M41 Walker Bulldog ซึ่ง Bulldog ในเกมตอนนี้จะมีทั้งหมด 4 ชาติก็คือของอเมริกา เยอรมัน ญี่ปุ่น แล้วก็ของไต้หวัน ญี่ปุ่นกับอเมริกาสเปคเดียวกัน ส่วนของไต้หวันจะเป็น Bulldog ที่ดีที่สุดในเกม เพราะ rate มันสูงกว่าเพื่อน แล้วก็มีกล้อง thermal ให้ใช้ มีเลเซอร์ใช้ มีกระสุน sabot ที่เป็นลูกเข็มให้ มีโดรนให้นะครับ sabot ก็ถือว่าโอเคใน rate 8.0 แรงอยู่ ติดแค่ว่า Bulldog Series ไม่มี Stabilizer สักตัวนะครับ โอเค M41 Walker Bulldog คันนี้นะครับผม rank 4 สัญชาติเยอรมัน Battle Rate 6.3 อยู่ตรงนี้ นี่ของอเมริกาอยู่นี่ ญี่ปุ่นอยู่นี่ ไหนวะ อ่ะ นี่โอเค อาวุธประจำตัวรถจะมีปืน M2 Browning 1 กระบอกกระสุน 2,200 นัดไปปืนบนราคา 7.62 Browning 1919 A4 เป็นร่มแกนนะครับ กระสุน 5,000 นัด ปืนขนาด 76 มิลลิเมตร M32 ขนไปได้ 65 นัด First Stage 11 Smoke Grenade 8 ลูกยิงออกทีละ 2 อัตราการหมุนป้อมปืน 19.1 องศาต่อวิ มุมกด -10 มุมเงย 20 อัตราบรรจุกระสุน 6.8 วิ เป็น basic up เต็ม เกราะตัวถังด้านหน้า 31 ด้านข้าง 25 ด้านหลัง 19 ป้อมปืนรอบตัว 25 พลรถ 4 นาย มีผบ.พลปืนพลบรรจุพลขับผบ.คุมปืนหลักได้ น้ำหนัก 23.1 ตัน แรงเครื่อง 500 แรงม้า ครบรอบที่ 2,800 Max Speed 72 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไส้ในของมันก็ Night Smoke กระสุน 4 ตัว APCR 10 เมตร0องศาเจาะ 206 30 องศา 153 60 องศา 48 HE เจาะ 12 มิลมวลระเบิด 662 กรัม กระสุน sabot 10 เมตร0องศาเจาะ 272 30 องศา 219 60 องศา 76 ลูกฮีทมวลระเบิด 499 กรัม 0 องศา 10 เมตร เจาะ 254 30 องศา 220 60 องศา 127 โอเค รถถังบูลด็อกนะครับผมก็เป็นหนึ่งในรถถังที่คนเขาชอบกันแต่ผม <laughs> ไม่ชอบนะครับ คือด้วยความที่กระสุน sabot ที่ให้มามันเจาะแรงก็จริงแต่ว่ามันเบี้ยวนะครับ ของอเมริกากับญี่ปุ่นก็เหมือนกัน ก็จะไม่แปลกว่าทำไมคนที่เล่นอเมริกาเขาจะเล่นกระสุนสต็อกกันที่เป็นนี่ ไม่เล่น sabot กัน ซึ่งของเยอรมันกับญี่ปุ่นไม่มีลูก HEAT นะครับผม แล้วก็ไม่มี smoke ทำให้เจอรถถังที่แข็งๆหน่อย sabot เอาไม่ลง คันนี้ก็หมดสิทธิ์ต้องอ้อมข้างอย่างเดียว แต่ของเยอรมันได้อยู่เพราะว่ามีลูก HEAT ให้ แต่ HEAT มันก็ไม่ได้แรงนะ ไม่ได้แรงเลย แต่ก็ยังดีที่มันยังเจาะเข้า นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไป ของเยอรมันมี smoke ให้ ซึ่งตอนนี้บูลด็อกมีแค่2คันในเกมที่มี smoke ให้ก็คือของเยอรมันกับของไต้หวัน แต่เล่นของเยอรมันเถอะ สนุกสุดละ ถ้าเล่นไต้หวันมันจะไม่ work เพราะว่า rate นั้นเริ่มเจอฮอแล้วรถมันก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่ นะ แล้วก็ speed รถของมันที่ให้มาถือว่าเร็ว แต่ว่าด้วยความที่ stabilizer ไม่มี แล้วรถมันเบารถมันเตี้ย ปืนโคตรส่าย แล้วก็ถ้าเกิดเล่นกระสุน sabot ก็ต้องระวังกันอีก เพราะว่ากระสุนมันเบี้ยวนะครับผม นะ แต่ก็ ถ้ายิงกันระยะประชิดเรื่องเบี้ยวก็ไม่ใช่ปัญหา แต่ถ้ายิงไกลๆอ่ะเล่นลูกอื่นเถอะอย่าเล่น sabot เลย มันเบี้ยว นะ ส่วนใครที่บอกโอ้พี่นี่แหละของดีของดี ผมกลับไปเล่นแพนเทอร์ดีกว่า สนุกกว่าเยอะเลย นะครับ ก็คนมันไม่ชอบไปทำยังไงอ่ะ โอเค ส่วนรถคันนี้นะครับผม ด้วยความที่ rate มัน 6.3 เราจะต้องไปเจอกับIS2 เจอ T54 ซึ่งเจอ T54 คันนี้ก็ไม่ใช่ปัญหา แค่เราจะยิงเข้าโดนหรือเปล่า เพราะว่ากระสุนลูก HEAT มันค่อนข้างหยอด เพราะว่ามันหนัก แต่ก็ ไวเอาเรื่องอยู่ แต่ถ้าจะเล่น sabot ก็ต้องประชิด นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ เจอกัน gameplay let's go อะไรอะ ไฟฟราย
空母を撃沈した。楽しい。
เร็ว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 สู่100 P
指揮官。あれは味方の巡洋艦。
โอ้ 2S3 ปืนแตก บายบาย
巡洋艦を撃沈したわ。ううん、やる。火力全開。
อะไรวะ Challenger มั้ง บายบาย
戦艦を撃沈したわ。
โอ้ T34 85เออ Loader machine gunner ป้อมค้าง bye bye
いいか？
เจอละ Bulldog เพียบเลย Bulldog กับ Sherman Bulldog
敵空母を撃沈したわよ。
โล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 
楽しいわ。
ต่ำไป MX13 ป่ะวะ เชอร์แมนอีกคันหนึ่ง
火力全開。
EBR ยกปืนเดี๋ยววะบูลด็อก
スピーカー、あれは味方の駆逐艦よ。
นี่ฮีก็เบี้ยวอะเนี่ย
煙幕を展開してくれる？
สูงไป ถอย เคลียร์ เรียบร้อย M19
敵巡洋艦を撃沈したわよ。ふーん、やるじゃない。
กูเลยเกลียดบูลด็อกอย่างนี้เนี่ย ปืนแม่งกระดกชิบหาย Smoke อยู่ตรงนู้นก็หมดเลยอ่ะ ยิงไม่ได้อ่ะ โอ้โอ้มีคนยิงมาถอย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  เฮลแคทไกลๆเลย
支援砲撃をお願いします。ファイヤー。
อ้าวเหี้ยโดน <laughs> เรียบร้อย SU 57ไปก่อนเลยไป
あれは味方の駆逐艦よ。
โอ้โอ้โอ้
敵戦艦を撃沈したわ。うん、やるじゃない。
คอมมานเดอร์
全開。
เกือบแล้ว ไทย62
あれは味方の巡洋艦。
รอกูออกนี่ว่ะ ถอยครับรอเหี้ยล่ะ ร้อย
巡洋艦を撃破したわよ。ふん。
Super Pershing ใครบอกว่าของดีวะเหี้ยขี้โม้ โอเคครับผมเป็นไงกันบ้างกับรถคันนี้ก็หวังว่าจะถูกใจกันนะครับผม คือรถมันซิ่งอยู่แต่ปืนมันกระดกเหลือเกินแล้วก็กระสุนที่ให้มาก็กระสุน sabot ตัวการเลยลูกเมนอย่างเบี้ยวเลย ก็จะเห็นว่าผมแทบจะไม่ได้ควักกระสุน sabot ยิงคนเลยมีติดไว้เผื่อจำเป็น แต่ ก็นั่นแหละครับ รถมันดีไหมคนอื่นเขาบอกว่าดีแต่ผมมองว่าไม่ ทั้งซีรีส์เลยบูลด็อกเนี่ยไม่ โอเค ถ้าชอบนะผมฝาก Like กด Share กด Sub ให้ด้วยแล้วก็ถ้าเกิดอยากเห็นผมเอาคันไหนมาลงก็คอมเมนต์มา ถ้าเกิดว่ามีเดี๋ยวถ่ายถ้าเกิดไม่มีเดี๋ยวไปถามคนรอบตัวให้ก่อน นะครับ โอเคก็เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายโว้ย